อ่าวันนี้เรามาเจอคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่งที่ดูจากรายการอ่าแล้วก็ไม่เคยเปิดหน้าพระที่นี่จากใครเพราะว่าเพิ่งเปิด
ครับ ครับ
อ่าของที่ได้รับต่อมาอีกทีหนึ่งแหละ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งโอเควันนี้ก็มีแบบว่าพระโบราณมีทั้งแบบว่าบางอันก็เป็นเก๊เก่า
อ๋อ
ด้วย
อ๋อ
โอ้เจ๊เจ๊เก่า
บางอันเป็นด้วยด้วยมีด้วยคือหนึ่งนะหนึ่งบ้านที่
อ๋อ
ครับ
ที่เปิดในลักษณะแบบนี้วันนี้เดี๋ยวก็เปิดพร้อมกันเลยว่ามีอะไรบ้างและองค์ไหนขายได้มีมูลค่าเดี๋ยวมาดูกัน
ครับ ครับผม
เพราะอย่างตะกี้เราเจอ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินก็บอกคุณป้าคุณลุงเขาไปแล้วว่าเนี่ยโอเคเป็นพระที่พิธีใหญ่ขายได้เป็นพระถ้าในกรณีที่เป็นแท้อย่างน้อยก็มีมูลค่า
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แบบเมินคุณค่าไปเหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยว่ามีอันไหนที่ตรงกับสเปคที่วงการและความรู้ผมมีอันนี้เขาเรียกว่าปกโพ
ครับโปโคฮะ
หน้าปกโพหลังพระพุทธชินราช
ครับ
องค์เนี้ยเป็นเป็นกฎโรงงานก็จะไปออกที่วัดลาดนัดดาสมัยก่อนจะมีกล่องมาด้วย
ฮะอ๋อ
เขาไม่ได้มาแขวนแล้วพวกนี้ไว้ตั้งบูชากัน
อืมแต่ต้อง
เพราะว่าเป็นพระพิธีใหญ่แล้วเขาว่าแขวนแล้วร่มเย็นปกโพหลวงพ่อกวยโพเก้าใบถึงถึงแพงมากๆแท้ครับแท้แท้ก็คือในลักษณะแบบนี้มีของออกที่วัดหลวงพ่อกวยก็มีแล้วก็มีออกที่วัดลาดนัดดาก็มีเช่นเดียวกันก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะต่างกันที่การกดแล้วก็เนื้อหาที่แยกออกก็ถือว่าพูดถึงในความรู้ว่าปกโพบางคนพิมพ์ปกโพก็เลยเป็นมีค่านิยมที่แบบคนเอาไปแล้วแบบปกโพร่มเย็นเป็นสุขไหลลื่นอะไรทำนองแบบนั้น
อันนี้ก็แท้ อืม เออ อืมครับ อ่า อืม อืม อืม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 
ก็เลยกลายเป็นยอดนิยมที่สุดของหลวงพ่อกวยที่ท่านตั้งใจสร้างในพระเนื้อปกโพหลังแม่ธรณีหลังเอ่อหลังยันก็ว่ากันไปแต่องค์หนึ่งก็แพงแท้ๆนะ
อืม อืม อืม
แท้ๆก็แพงทำไมถึงเลือกร้านผมนะ
ก็
เห็นใน YouTube ว่าคุณบูมเป็นคนตรงก็เลยโอเค
ขนตรงฮะขนตรง
ผมก็ทำตามที่ผมทำงานนั่นแหละขายไปแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้ว่าลงอะไรบ้างเพราะผมไม่เคยไปดูปีหน้าเปิดตัวก็คุยรู้ประวัติทั้งหมดรู้ประวัติตั้งแต่เริ่มแรกผมก็ตอบให้ชัดเจนคือผมไม่ได้สื่อสารออกไปในปีนี้สักมากสักเท่าไหร่ตอนนี้ผมกลับมาเริ่มจะทำให้เอ่อเห็นตัวผมมากขึ้นก็ฝากติดตามกันด้วยอ๋อหมายถึงว่า
ฮะ น้อยน้อยเลย เก๊ผมก็เก๊ไม่กล้าเรียกมากลัวคุณภูมิเสียเวลา
อ๋อกลัวอย่างนั้นหมดเลย
กลัวหมดทุกคนอันนี้ความมั่นใจนะลูกค้าจะบอกตรงๆเลยไม่กล้าไม่กล้ากลัวจะเจอว่าเก๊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 
ถึงได้เอามาเองไงฮะเพราะกลัว
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้านี่ไงเดี๋ยวผมลุยให้ไง
อืมอ่าผมกลัวงี้แหละ
คือคืออย่างที่บอกว่าปีนี้ผมก็
อืมอืม
มันเพิ่งตั้งต้นเองอ่ะคือตั้งต้นแบบว่าให้มันเป็นรูปแบบให้มันมีวิธีการให้มัน
ครับ ฮะ
ทำเป็นรูปแบบจัดการ section ของเราให้มันชัดเจนทั้งเวลาของตัวเองเวลาของคนอื่น
ฮะ ฮะ อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในปีนี้แต่ก็ถ้าปีหน้าเป็นไปได้ผมยังไงผมก็จะประจำอยู่ที่นี่จริงๆมาที่นี่ได้เลยปีที่ผ่านมามันเป็นปีที่ผมยังต้องปรับตัวอะไรอีกหลายๆหลายๆอย่างจุด
ครับ ไม่ไม่ไปแล้วนะ
แรงบันดาลใจทำไม
เริ่มต้นแรงบันดาลใจจริงๆแล้วก็เกิดจากการบวชแล้วก็ไป
คนบวชเนี่ย
คือคือดูทุกคนดูให้ทุกคนแต่ว่าตอบทุกคนไหมไม่ตอบทุกคนเอาแสดงว่าดูจากหน้าพระแล้วเป็นหน้าพระที่เฮ้ยมีโอกาสเจอพระแท้ถ้าเป็นไปได้เรียกมาแต่ถ้าไม่ได้จะไปดูจบไม่จบไม่ว่ากันเพราะบางอย่างพูดตรงๆเลยว่าความพอใจผมจะไม่เคยไปบังคับลูกค้าหรือว่าจะให้บังคับให้ขายไม่เคยผมชัดเจนพอที่ว่าถ้ามาราคาอยากได้มากกว่านี้แล้วตอนนี้มันยังไม่ได้จริงๆซึ่งวันนี้ผมจะบอกให้ว่าวันนี้คุณลุงเจอหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนี่แล้วก็เป็นปั๊มปีกกว้างซึ่งแท้ทั้งคู่คู่นี้พูดตรงๆเลยว่าเป็นพระที่ได้เงินอยู่แล้วผมเชื่อว่าคลิปนี้คงมีคนชอบเยอะและคงได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างถ้าชอบก็แชร์ไปแล้วกันเนาะ
ครับ ใช่ ครับ อ๋อ อ๋อ เออสงสัยไงเออ
เจอหน้าเกี้ยววัดตีจินดาครับนี่อย่างเท่เลยเป็นเหรียญหน้าเกี้ยวไงเลย
ครับ
ถามว่าแขวนพระไม่แท้เจ้าคุณมีไหมผมเห็นหลวงปู่ทวดไม่จำเป็นต้องแท้เลยแต่เป็นรูปหลวงปู่ทวดอะแล้วเขาก็สวดไหว้ของเขาทุกวันหลวงปู่ทวดเงี้ยอยู่ๆไม่ได้ใส่พระออกมาปกติไม่เคยย้อนกลับไปใส่อยู่ๆกลับไปย้อนใส่ขับเอาไปทีรถชนผมว่าของพวกนี้
อืม
แต่แล้วก็รอด
มันตอบด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ในบางครั้งอะ
อืม
บางเรื่องบางเรื่องในเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณบางอย่างตอบไม่ได้บางอย่างตอบไม่ได้จริงๆดูจาก
อืม
YouTube มาเหรอจ๊ะ
ดูทุกวัน
ดูทุกวันเลย
<laughs> ทุกวันทุกคืน
จริงเหรอ
เออ
เอาถ่านให้พี่ใบหนึ่ง
เอฟ ซี อยู่ดูตลอด
นี่ก็เพิ่งทราบนะว่ามี เอฟ ซี กับเขาด้วยเนี่ย
ใช้ตังค์
ไม่คุยตรงๆเลยต้องถามก่อนว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนามาหลอกกินกันนะ
ใช่ใช่ ครับผม
แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นเงินบอก
ครับอืม
แล้วผมก็จะได้คำนวณว่าผมซื้อได้เท่าไหร่
อืม
พอใจจะขายไหมถ้าไม่พอใจไม่เป็นไรกลับแต่คือมาที่นี่อย่างที่บอกคุยตรงใช้ใจคุยอย่างเดียวจบ
ก็นั่นแหละ
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ
ก็ต้องต้องการนั่นแหละ
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการแล้วต้องการทำให้มันเป็นแบบนั้นด้วยเจตนาเรามันชัดอะเราอยากให้เราอยากให้คนมาแล้ว happy อะมาอย่างน้อยคือ
โอเคโอเค
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับมีอะไรก็แวะมาไม่มีปัญหา
ขอบคุณครับ ติดต่อทางไลน์ไม่เดี๋ยว
อืมรอบนี้ของจริงซะหน่อยแบบว่า
ผมเห็นคุณประเมินราคาเที่ยวที่แล้วก็โอเคนะยุติธรรมอ่ะ
รู้ได้ไงว่ายุติธรรม
ฟังดูแล้วมันราคาพอน่าพอใจอะ
อ๋อหมายถึงว่าเฮียฟังดูแล้วเฮียพิจารณาแล้วว่าโอเคไม่แย่ขายได้
ใช่ ครับ
สวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากภาคใต้นี่แหละขี่รถทัวร์มาน่ะ
อ๋อทำงานที่ตรัง
ผมเป็นคนชัยภูมิ
เป็นคนชัยภูมิมีพระอะไรอ่ะขอให้เจอพระแท้ขอให้มีพระแม่น
ครับ ครับครับครับใช่ผมก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละ
ถ้าไม่เจอไม่ว่ากันนะ
ครับครับครับไม่ว่ากัน
แล้วนี่วันนี้ตั้งใจมานี่เลย
ตั้งตั้งใจมานี่เลย
ไม่คุณลุงตัดสินใจเลยยังไม่เอายังไม่ออกเนาะเก็บไว้ก่อนใช่
ครับผมก็ปล่อยไม่ได้
อืมมันปล่อยไม่ได้อะราคามันปล่อยไม่ได้ใช่ไม่ว่ากัน
อ่ามันใช่ อืม ก็นั่นแหละ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันมาเช็คกันดูแต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเขาทำเป็นพระกุไม่เป็นไรพระยังไม่ตรงก็ยังไม่ตรงอะเนาะ
อืม
แต่อย่าไปเช่าซีซัวนะไม่อยากให้คุณลุงไปเสียตังค์แต่ด้วยความที่ไม่รู้อะเนาะชอบชอบ
มันชอบอ่ะ มันพอไม่รู้มันชอบอ่ะ
ชอบก็ชอบก็เช่าไป
อย่างหลวงพ่อกันนี่เห็นรูปปุ๊บ เออ
อันนี้ให้พระแท้ๆเลยอ่ะสององค์คนละองค์กับลูกชาย
อื ม
เขาเรียกว่าพปลเอ่อพระชัยหลังช้างพิธีใหญ่เอาไว้ใช้คนละองค์แขวนได้พุทธคุณดีแน่นอนปลอดภัย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีให้คำปรึกษาด้านการซื้อและการขายเกี่ยวกับวัตถุมงคล และยังรับเช่าให้เช่า พระบูชา พระทองคำ พระเครื่อง หรือวัตถุมงคลต่างๆ และของเก่าโบราณ สามารถเดินทางมาติดต่อได้ที่ตึกยูเนียนทาวเวอร์ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ชั้น จี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมา สามารถส่งข้อมูลมาได้ที่ LINE แอด แอดบูมจักรเพชรได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ